หนึ่ง สอง สาม
แล้วนี่ก็คือสวนเพื่อชุมชนที่ตั้งอยู่ในศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติแจ้งวัฒนะ
แล้ววันนี้เป็นโอกาสดีมากที่เราจะได้มาไหว้พระพรหมกัน กลับมาเจอเราสองคนอีกครั้งนะคะใน
อืม
อี พี ที่ สาม ค่ะ หลังจากที่ อี พี ที่แล้วนะคะ เราพาเพื่อนๆเนี่ยไปดู Sky Running ลู่วิ่งลอยฟ้าในศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติแจ้งวัฒนะแห่งนี้นะคะ ส่วน อี พี นี้เนี่ยเราจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปหามุมถ่ายรูปเก๋ๆสุดปังกันหน่อยค่ะ
อืมแล้วนอกจากข้างในตึกนะครับข้างนอกยังมีสวนเพื่อชุมชนให้นั่งพักผ่อนถ่ายรูปเล่นกันด้วยครับนอกจากนี้นะครับนักวิ่งสายมูต้องชอบแน่ๆเพราะที่นี่มีศาลพระพรหมให้กราบไหว้กันด้วยครับ
น่าสนใจมากเลยค่ะพี่พัฒน์งั้นเดี๋ยวเราไปหามุมถ่ายรูปกันก่อนนะคะ
อืม
แล้วเดี๋ยวเราก็ไปกราบพระพรหมกันค่ะ ไปเลยไหม
ไปไปสองสามอืมเป็นไงบ้างครับน้องเอิญได้รูปสวยๆถูกใจไหมครับ
ชอบมากเลยค่ะ วันนี้ได้ได้ประมาณร้อยกว่ารูป คิดว่าน่าจะไปอัพโปรไฟล์สวยๆได้หลายใบเลยค่ะ
อืม ครับเดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันต่อดีกว่ามีมุมสวยๆอีกเยอะเลยครับ
พร้อมแล้วค่ะ
ครับตอนนี้เรามาอยู่ข้างนอกกันแล้วนะครับ
แล้วนี่ก็คือสวนเพื่อชุมชนที่ตั้งอยู่ในศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติแจ้งวัฒนะ
เพื่อนๆที่ผ่านมาอาจจะนั่งเล่นพักผ่อนหย่อนใจที่นี่ก็ได้นะครับ
ค่ะ ก็เท่าที่เออลองเดินสำรวจดูนะคะพี่พัทที่นี่เนี่ยโอ้โหแบบชิลมากนะคะ
อืม
ถ้ายิ่งยามเย็นแบบนี้นะคะ ถ้าได้วิ่งวิ่งแล้วก็แบบมีที่พักแบบนี้เนี่ยเอิญคิดว่าโอ้โหนักวิ่งหลายคนน่าจะชอบ และที่สำคัญสายมูห้ามพลาดค่ะ คือที่นี่เนี่ยเขามีพระพรหมเดี๋ยวเราจะไปขอพรกันด้วยค่ะ เดิมทีตรงนี้เนี่ยเขาทำใหม่นะคะเขาบูรณะมาใหม่เลย เมื่อก่อนเป็นน้ำหมดเลยค่ะแล้ววันนี้เป็นโอกาสดีมากที่เราจะได้มาไหว้พระพรหมกัน
อืม เท่าที่ผมทราบมานะครับที่นี่มีทั้งพระพรหมพระพิฆเนศและองค์พระแม่ธรณีครับ
เรียกว่าครบสายมูต้องมาแล้วล่ะ
ใช่ครับตามความเชื่อกันนะครับเชื่อว่าพระพรหมเป็นผู้ลิขิตทุกสรรพสิ่งบนโลกนี้ครับและปกป้องคนดีใครก็ตามนะครับที่มากราบไหว้ด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์รับรองว่าสมหวังตามปรารถนาแน่นอนครับข้าราชการที่นี่ก็มักจะมาขอพรด้านหน้าที่การงานกันด้วยนะครับ
และภารกิจวันนี้นะคะ ก็เสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการพาเพื่อนๆวิ่งไหนดีมาเที่ยวที่ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติแจ้งวัฒนะ
วันนี้ครับเราทั้งวิ่งบนลู่วิ่งลอยฟ้าที่มีบริการล็อกเกอร์และห้องอาบน้ำฟรีถ่ายรูปสวยๆเท่ๆอัปเดตลง ไอ จี แล้วก็ยังได้ไหว้พระขอพรด้วยครบมากเลยนะครับ
สำหรับเพื่อนๆนะคะที่อยู่แถวๆนี้หรือว่ากำลังหาสถานที่วิ่งดีๆเก๋ๆชิคๆที่มีบริการครบครันแบบนี้นะคะ แนะนำเลยค่ะที่ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติแจ้งวัฒนะที่นี่นะคะ แอบบอกนิดนึงค่ะว่าทั้งหมดเนี้ยฟรีทั้งหมดเลยนะคะ และสำหรับการเปิดวาร์ปในวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณสถานที่ของเราค่ะ
ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติแจ้งวัฒนะ บริหารงานโดยบริษัทธนารักษ์พัฒนาสินทรัพย์จำกัด ที่ให้เราได้เข้ามาถ่ายทำในวันนี้ครับ
วันนี้เราสองคน ก็ต้องขออนุญาตไปพักผ่อนก่อนนะคะ แล้วก็พบกันใหม่โอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไปวิ่งกัน
ยังไม่พออีกเหรอ?